<laughs> ใช่เลย ผู้เล่นเก่าแก่
เอาก่อนอื่นต้องรับเพื่อนก่อน
เออแล้วเพื่อนเป็นเปล่า
<laughs> คนเราเคยเล่นมาแล้วมันจะรับเพื่อนไม่เป็นได้อย่างไร
เออแป๊บรับไปเป็นฮาเลยนะ ไหนเข้าไปสิ รับซะ
เข้าไปด้วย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 
ไอ้ accept ถ้าไม่รับก็คือ <laughs> โดนตบ ใช่ไหมถ้าไม่รับก็คือโดนตบปะ
เข้าไปด้วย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 
งูเต๋า
ปาร์ตี้หูเต่าอะ
เอาหอกเหรอ
อัพผมมาให้90แล้วนะถ้าจะไม่ผิดนะ
เฮ้ยผมมา
อัพให้ 90
นินการเข้ามานินการเข้ามานินการเข้ามา
90แล้วว่ะ
นินการเข้ามา
ฮะ ออกเกมแล้ว
จะเข้ามา
<laughs> ออกเกมเฉย เปลี่ยนแท็กกัน
อันนี้คือกองแช่ง ไม่ใช่กองเชียร์นะ
เอ้ยหูเต่าอะหูเต่าอะเออนั่นแหละ
เฮ้ยเมาส์เร็วจังอะ ตั้งค่า โอ้เพลงก็อย่างดัง
เดี๋ยวจะเจอตัวนี้เดี๋ยวเจอตัวนี้ถ้าฮูเต่าเดี๋ยวเจอตัวนี้ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเจอตัวนี้
อะ อะไร
เดี๋ยวฮิวให้เลยเดี๋ยวฮิวให้เลยไม่ใช่เดี๋ยวฮิวให้
ต้องมาขิงตัวนั้นอย่างนี้
เวลาเล่นฮูเต่าเนี่ย มันจะเจอคนฮิว
นะต้องมาขิง
荒野にさまよう魂。我を傷つけられると思う。
ฮิวถึง 6,000 ยัง ไม่น่าถึง นี่ฮิวถึง6,000เลยนะตัวเนี้ย
ก็ยิวถึง6,000เหรอไม่รู้ไม่ถึง
ฮิวดอกละ6,000
<coughs> สุดยอดไปเลยครับ
เอาตัวนี้ดีกว่า
ไม่เมาส์มันเร็วมันปรับความไวเมาส์ได้ปะเนี่ย
เร็วเหรอ
เร็วจัดจัด
ความไวเมาส์ความการควบคุมคีย์บอร์ดและเมาส์ความไวกล้องความไวกล้อง มันเร็วเหรอมันก็ไม่เร็วขนาดนั้นวะ
ความไวกล้องก็น่าจะได้
ใช่แหละความไวกล้องแหละถูกแล้ว
こんな風に暇をもてあそぶことになるとは。
น่าจะถูกแล้ว นะฮะรอกองแช่งอยู่ฮะ
笑えるな。
<laughs>
โอ้โหเร็วปื๊ดป๊าด
หรือไม่แค่ไม่ชินเฉยๆเปล่า
Default Camera Design
นี่ไงสักหน่อย <laughs> หิมะ
เปิด
อ้าว
ตก
ยังไงอะ
แล้วทำไมมันไม่ขยับตามวะ
หิมะตก หิมะตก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 
เหมือนเด็กตีกันอะ
ไอ้ปู่จงมันชอบใครวะ เราต้องแบบหาใครมาแบบเป็นตัวแทนในการเปิดวะ <laughs> ถึงปู่จงถึงจะมา สายมูอยู่แล้ว
ไป
เหมือนเด็ก เหมือนเด็กตีกันอะ
ไหนวะเปิดคือปุ่มไหนวะ
ไหน
shop เหรอ
ไม่ใช่วิท วิชวิช
ช็อปก็ถูกแล้ว ไม่ใช่แล้วแหละ
วิชวิชวิช ออกก่อนออกก่อน
ซื้อพวกนี้อ่ะ
มีคนจะเติมมีคนจะเติม
ไปเติมไม่ใช่
ต้องซื้อนี่ว่าหรือไปกดตรงนู้นได้เลย
จะกดตรงนู้นก็ได้จะซื้อก็ได้
กดตัวนู้นได้เลย
เออจงหลีต้องมาแล้วแหละ ดูประวัติหน่อย history สักหน่อย กิโลอะ6 โลใช่เหรอแค่6เหรอ ลองเลือกดูได้ปะนี่สองหน้าสามสองหน้าเองเหรอ10 โลอ๋อ10 โลอยู่ แค่20 โลนี่ได้นี่คือยังไงเลย
อ่ะมัน แล้วมันนับตู้ยังไงอ่ะ
มันตู้รวมกัน
อ๋อเหรอ history มันคือมันเคลียร์หมดแล้วเหรอ
รวมกันรวมกันเอามารวมกัน
อ่ะแล้ว history เก่าๆไปไหนหมดอ่ะ
มันถ้าค่าท่านมากกว่านั้นอ่ะ
ถ้ามันได้เล่นงานมันจะหาย
เออ มันจะหาย
คือมันไม่มีเลย
แล้วมันก็นับใหม่เหรอ
ใช่รับใหม่
โอ้โหโคตรเย่
ถ้าไม่ได้เล่น6 เดือนขึ้นไปมันจะรี
โอ้
ไปปูต้องปูแล้วจังหวะนี้ต้องปูจงแล้ว
ไอ้ที่เคยเก็บไว้ก็ไปหมด เราเชื่อมั่น <laughs> ไม่ซื้อให้มัน10 โลก่อนวะ
ซื้อไปทีซื้อเลย
ไม่ก็กดในนั้นได้เลย
嫌なことを思い出してしまった。
อ๋อเหรอมันก็หัก
เม็ดม่วงเม็ดม่วง
ใช่
ให้เลยเหรอ
ใช่มันก็จะหักเลย กดไปเลยอ่ะ
อ๋อ
กดแล้วก็กด confirm
อ๋อ confirm
เอาแล้ววะไปแบบทีเผลอ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ยโอ้โห
กดแบบที่เผลอ
10 โลออก อ้าวไม่หลุดเลยด้วยโอ้
โอ้โหได้น้อยอีก
กูว่าแล้ว
私とお茶して。
ไม่รวมเป็น20โลเอ้ย
ได้แล้วนี่พอแล้ว
顔だけに暇をもてあそぶことになるとは。
10กว่าโลอ่ะเออกด10 โลพอเลิก
笑えるな。
เสร็จแล้ว
อ่ะจบแล้วเหรออะไรวะเนี่ยจบเร็วจังอะ
เอาปูว่าเอาปูว่าเอาปูว่า
イルチャール
10กว่าวะ
20ไม่ใช่เหรอ11 ป่ะ 11 12อะไรเงี้ย
10 นิดนิดอ่ะเออ10 นิดนิดอ่ะ
のお兄さんが
ไม่ยังไม่รีประมาณสักชั่วโมงเดี๋ยวรีมันจะออกมาประวัติมันจะออกมา10 12 ประมาณนั้น
อ๋อยังไม่มา เสียงมันดังอ่ะไม่ไหวละหูแตก
ขี้โกงอ่ะ
เป็นสาม
ขี้โกงอ่ะ
ไม่ป้าปรับเป็นสามทุกอย่างเลยปะ
ถ้าไม่เหมือนถ้าไม่เหมือนแบบเหมือนเคยรู้สึกอย่างนี้ประมาณของใครบางคนวะรู้สึกของใคร
ข้างบนด้วยข้างบนปรับเป็นสามข้างบนด้วย
เออเพลงชั่วหน่อย โอ้ยหูเกือบแตก
ก็ ขี้โกงจังอ่ะ
เกินเหมือนมาให้ดวงอะเคฟ
เออเหมือนเออว่าดวงกูอยู่นี่ <laughs> แน่ๆเลยวะ
ใช่เหรอ
เออเหมือนมาให้ดวงอะ
มาให้ดวงเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
ให้คนอื่นที่ได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้
เออมันคือบัฟผู้เล่นใหม่
จริง
เต่าที่แม่ง
เออ
部外者禁止。
เอาปู่มาโชว์ดิเอาปู่มาโชว์ดิเอาปู่มาโชว์ดิ
กดยังไงก่อนเถอะ
อ่ะกดตรง ตั้งค่าทีมข้างๆนะคะ
เอาโคมีมาเอาโคมีมาฮิวให้หน่อย เอาโค มีมาฮิวให้หน่อย
party set party setup อะ อยู่ไหนวะโคมิ แล้วฮิวอะฮูเต่ามันไม่ต้องฮิวไม่ใช่เหรอ
จะตุยแล้วเนี่ยกด E เล่นแล้วเนี่ยกด E จะเลือด เลือดต่ำ
ไม่5,000นะปกติฮิว6,000
เอ๊ะ มันมีกลุ่มอยู่ไม่ใช่เหรอ กดไงวะ
กด L กด L เลยก็ได้
Party setup มันก็ไม่ได้ป่ะเพราะว่ามัน setup เป็นตอนนี้มันโลกรวมป่ะ
Set up ได้เซตได้
เซตได้ตอนนี้เซตได้ เซตได้กด
เออนั่นแหละนั่นแหละอยู่ปิดปูมันอยู่ข้างล่าง
L น่ะเห็นปู่ปู่อยู่ข้างล่างไหม
อยู่ข้างล่าง
お客さんが一人、
โอ้แต่ปู่เสยวะโอ้
三人。
โอ้แล้วปู่กับอยู่กับหนิงกวงอยู่คู่กันเลยนะโอ้โห
ปู่กู10 โลอ่ะเกิน
10ไม่ประมาณนิดๆอะ11 12ประมาณนั้นแหละ โกงจัดจัด
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病して。
โอ้ โห
แล้ว Z นี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
ตัวใหม่เหรออะไร Z อ่ะทำไมไม่เคยเห็น
ไหนแซดไหน
เอาไอ item ไอ
อ๋อ item ใส่ item ใส่ อันนี้ item ของเกาะไอเกาะหมอก
転ばぬ先の杖というように、事前に準備し。
คืออะไรอ่ะ
เอาไว้เปิด
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
เอาไว้ทำกลไกเฉย เมโลดี้ใหม่มา
แต่ก่อนมันไม่มีป่ะ
ชานมไข่มุกไหนอร่อย ชานมไข่มุกอันไหนอร่อยมันมีหลายเจ้าอะดิ
แต่ก่อนไม่เห็นมีเลย
ไปเทพกับเทพ
มันใช้ไม่ได้ใช้ที่นี่ไม่ได้
ไปเทพกับเทพ
เชียงใหม่มันหลายเจ้าไอชาแถวบ้านเราอะดิ
แล้วมันกดได้เรื่อยๆเลยเหรอ
เรื่อย
เอ๊ะ ไม่เคยมีแต่ก่อน
ๆมันต้องไปเกาะนู้นเกาะไอเกาะไอเกาะ มันชื่อเกาะว่าอะไรวะ มันชื่อเกาะแว่
逃げ道はありません。
เสียวคนสุดแล้วครับขอบคุณครับ
ซูรามิซูรามิเออซูรามิ
crit rate มันเยอะไปปะเราเอาลด crit rate หน่อยไหม
ไม่เอาไว้แค่นี้ดีแล้วอันนี้เสี่ยวดีแล้วเสี่ยวดีแล้วไม่ต้องลด
ไม่นะไม่นะ
荒野にさまよう者
ชานมไข่มุกมันไม่รู้ดิมันต้องลอง
ลดสัก 10ไงเพิ่ม
誰を傷つけられると思うな。
กินดูอ่ะผมไม่ได้ค่อยกินชานมไข่มุกอ่ะ